สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊จะพามาทำไก่บ้าน ต้มสมุนไพรใบมะขามนะคะ นี่ค่ะ วัตถุดิบของเราเนื้อไก่สดๆไก่บ้านนะคะ1ตัวเลยนะคะ ทำเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ใบมะขามค่ะ ใบมะกรูดต้นหอมเนาะ แล้วก็จะมีใบกะเพราด้วยนะคะ มีกะเพราด้วย ผักชีต้นหอมรวมนะคะ ข่าตะไคร้ค่ะ รากผักชี แล้วก็ พริกซอยนะคะ พริกป่น แล้วก็มีมะขามเปียก มะขามเปียกใส่แบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้คั้นเอาเป็นน้ำเนาะ ใส่แบบนี้เลยนะคะ สูตรเจ๊นะคะ มะเขือเทศค่ะ นี่ก็จะมี เกลือป่นค่ะ ผงชูรส แล้วก็รสดีด้วยนะคะ ใส่รวมกันเลยนะคะ กะประมาณนี้เนาะนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ หม้อเดือดแล้วนะคะ ใส่พริก ใส่มะขามเปียกค่ะ ข่าตะไคร้ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยเนื้อไก่ค่ะ ใส่ลงไปเรายังไม่ต้องปรุงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคนหม้อนะคะ เราไม่ต้องคนเลยนะคะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ปิด ฝาไว้ก่อนนะคะ ให้เขาเดือดเต็มที่ก่อนนะคะ จะได้ไม่คาวเนาะ อันนี้เดือดแล้วนะคะ เต็มที่แล้ว แล้วเราก็มาเตรียมปรุงกันค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ มะเขือเทศก็ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกป่น เพิ่มสีสันในรสชาติและความหอมนะคะ เดือดได้ที่แล้วก็ใส่หอมแดงค่ะ เราไม่ต้องเพิ่มมะนาวเลยนะคะ เขาจะมี มะขามเปียก แล้วก็จะมีใบมะขามอ่อนด้วยนะคะ ก็จะได้รสชาติที่ ลงตัวพอดีนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปอีกนะคะ 1 ทัพพีนะคะ ผักต่างๆค่ะ สมุนไพรเนาะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เท่านี้ก็อร่อยแล้วนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ ลองทำทานดูนะคะเพื่อนๆ อร่อยนะคะ ความเปรี้ยวความเผ็ด ความกลมกล่อมนะคะ ลงตัวมากๆเลยนะคะทุกคน พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมให้กำลังใจเจ๊นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะทุกๆคน คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คลิปนี้เจ๊ก็ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ